รถถังไอรอนแมน
นะเราก็ขึ้น
อ่า
ดนตรีก็เริ่มแล้วเริ่มแล้ว พอเราไปตามเราก็มองซ้ายมองขวาโอ้โหคนเยอะมากเป็นล้านกว่าคน ทั้งทีวีทั้งนอกจออะไรต่างๆนะ เดี๋ยวนี้ไปเราก็เดินมันจะมีช่องให้เดินเราเดินไปเรื่อย แล้วก็รอ music เราก็โยกไปนิดนึง music แรก พอเข้าท่อนเรื่อยๆตอนนี้เราก็โยกช้าให้เขาเพลิดเพลินคนก็จะจับมือ
แต่คุณเป็นการ์ดอยู่ต้องยืนหน้านิ่งๆเพลงมา
เราเป็นการ์ด จับมือจับมือ เข้มแข็ง เพลงมันเอ้ยไปมา ไปแล้วแรงแล้ว โยกแล้วโยกแล้ว
แล้วการ์ดทำยังไงการ์ด
แอคอาร์ตไปก่อน
เอา act ก่อน
แอคอาร์ตก่อน
act ก่อนเอาคุณต้องเต้นก่อน
แล้วเราก็จะมายั่วอากาศหน่อย อากาศเริ่มมีอารมณ์
อากาศมีอารมณ์
เริ่มมีอารมณ์
อ่ะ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 
ไปแล้วอากาศมีอารมณ์แล้วไป
อ่ะ อ่ะอ่ะ
แล้ว เริ่มมีอารมณ์ เริ่ม
อ่ะ
มานี้ก็เดินไป